มาแล้วค่ะ นี่คือร้านอาหารของเรา เพราะว่าอะไรอยากย้อนวัยค่ะ
เปิดร้านอาหารตามสั่งน่าจะขายได้ แต่พอเปิดวันแรกเชื่อป่ะ ไม่มีคนมาซื้อเลย ไม่มีคนมาซื้อเลย
ก็ถ้าเกิดไม่มีม้าที่แบบฮึดในวันนั้นที่แบบช่วยกันตั้งแต่วันนั้นอะเราก็คงไม่ได้แบบ มีโบทุกวันเนี่ย อุ้ย ลุงน้อย นั่นไง
กลับมา
เนี่ยปกติ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นรอย รักรักรัก
แม่โบขอกินไข่ดาวฟองนึงได้ปะ
มึงอย่าเพิ่งยุ่งให้ลูกค้าก่อน
แรงเกินบางทีอะไม่
นี่ของจริงนะไม่ได้ของปลอมนะ
เอา
เอาวันนี้กินมังค่ะเช้าวันนี้กินมัง
อ๋ออ๋อไม่มีแล้วค่ะวันนี้
ถ้าไม่ตามสั่งก็เลิกขายไปเลย
เอองั้นเลิกขายดีกว่า
ตามสั่งแล้วพูดทำไมว่าตามสั่ง
จะเอา จะเอาอาหารมังบอกไม่มีงั้นอย่าตั้งชื่อว่าตามสั่ง
มีค่ะ
bowkanyarat เย้ เล่นใหญ่โอ้ตัดผมครั้งแรกเลย สวยไหมเอาพี่ สวยไหมตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตัดผมเลยมารู้ป่ะ ไม่มีใครตื่นเต้นอะไรกับโบเลย ก็คือตั้งแต่เกิดมาไม่เคยตัดผมเลยทุกคนเหตุที่ต้องสระผมเพราะอะไรเดี๋ยวขึ้นภาพให้ปิ๊งปิ๊งทะเลาะกับเฮียค่ะ
เหตุการณ์คือนั่งอยู่แล้วโบแค่พูดเล่นกับเจ้ว่าเจ้กล้าเปล่ากล้าเอานั้นใส่หน้าเฮียเปล่าแล้วเจ้มาทำไงปะ
มันเดินไปแล้วมาทำอย่างนี้เลยโพะโพะ ใส่หน้าเฮียเสร็จแล้วโบก็เลยตลกแล้วก็ขำกันเหมือนปะทะคารมกันนิดนึงแล้วก็เหมือนโบปาของใส่เฮียภาพมันก็เลยหลังจากนั้นเลยจะมุนมุนตุนตุนกันแต่เนื่องในวันนี้นะคะเราตัดผมมาแบบนี้เราก็แบบไม่ได้อยากมานั่งกินข้าวเฉยๆทุกคนอยากพบปะผู้คนก็เลย สามารถนั่งเล่นโทรศัพท์แบบปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
อ้าว ไม่ได้รู้ว่าจะถ่ายเข้าฉากต้องบอกค่ะ
โอเค โอเคก็เลยวันนี้เนี่ยเราเลยอยากเปิดร้านตามสั่งบางคนอาจจะแบบเฮ้ยเคยเปิดไปหรือเปล่าอันนั้นน่ะเป็นตามสั่งที่มีเมนูแบบว่าใช้วัตถุดิบเดียวแต่อันนี้คือตามสั่งจริงๆ
มีหมูกรอบมีหมูหมึกกุ้งทุกอย่าง
เพราะว่าอะไรอยากย้อนวัยค่ะ พูดไม่ได้แม่ มาช่วยหน่อยคืออยากย้อนวัยบางคนอาจจะแบบเฮ้ยทำไมขายตามสั่งนี่นั่นมีใครรู้บ้างว่าเราเคยขายอาหารคือเคยขายอาหารจริงๆคือต้องบอกก่อนว่าแต่ก่อนอะคือแจ้อะมันจะแบบหาเงินคนเดียวไง
ใช
แล้วมัน่ก็จะแบบ ไปนั่งคุยกันตรงนี้ดีกว่าเพราะว่าเรื่องถ้าคุยเรื่องนี้มันยาวมาก
เออ มึงจะยืน
บางคนอาจจะไม่รู้คือเราอะเคยขายอาหารตามสั่งเรื่องราวเป็นอย่างนี้คือแต่ก่อนอะแจ้มันเป็นคนบุกเบิกบุกเบิกก่อนมันก็คือหาเงินแล้วก็มาซื้อบ้านหลังนี้ใช่ปะแจ้มันก็ทำงานหาเงินคนเดียวเราก็เลยต้องทำอะไรสักอย่างเพื่อให้เรามีเงินใช้ด้วยเพราะว่ามันหาทางเดียวก็ไม่ไหวแล้วตอนนั้นก็เลยไปเปิดอาหารที่ขายในออนไลน์ก่อนตอนนั้นยังไม่ได้เปิดอาหารตามสั่งปะ
อ่ะ ตามสั่งก่อนค่อยมาออนไลน์
อ๋อ มาปุ๊บเปิดอาหารตามสั่งเพราะว่าแม่เห็นว่าในหมู่บ้านเนี้ยไม่มีของกิน
อืม
ตอนนั้นน่ะอยู่กันแค่ไม่กี่หลังเองโซนที่โบอยู่ตรงเนี้ยยังไม่สร้างเลยนะซึ่งตอนนั้นน่ะโคตรเหนื่อยอะทุกคนแต่ว่ามันก็มีความสุขอะสนุกไหมแม่
ใช่ใช่ ต้องต้องต้องให้มาเล่าอ่ะ
อ่ะแม่ลองเล่าเอาคร่าวๆพอนะอย่ายาว
เขาเขาเอาอะไรเขาอันนี้เบรกแล้วกันนะ ตอนแรกมาก็มาอยู่ที่นี่ไงย้ายมาแล้วตอนนี้ตอนแรกก็อยู่เฉยๆแบบไม่มีอะไรทำไง
อืม
แบบโบก็ไปเรียนมาก็อยู่ว่างๆไงหารายได้อะไรแบบเนี้ยแต่ก่อนตัวใครตัวมันนะนะคือแจ้ก็ต้องรับผิดชอบเรื่องบ้านมาม่าก็เราแบบต้องหาเงินใช้เองแล้วโบอ่ะก็ต้องไปเรียนหนังสือ
อืม แต่ก่อนอ่ะโบไปนอกจากไอไออันเนี้ยโบมีสอนพิเศษด้วยสอนเด็กวาดรูป
ใช่
แล้วก็พอกลับมาก็มาช่วยแม่ขายอาหารตามสั่งด้วย
มาอยู่แบบ
แรกๆแต่ไม่ใช่หลังแรกเออ
แรกๆเลย แรกๆเลยแล้วตอนเนี้ยก็เลยมานั่งนึกว่าเฮ้ยเปิดร้านอาหารตามสั่งน่าจะขายได้แต่พอเปิดวันแรกเชื่อป่ะ
ไม่มีคนมาซื้อเลยไม่มีคนมาซื้อเลย
โอ้ยเปิดวันแรกมากันแบบลายเด้งเด้งเด้งผัดไม่ทันน่ะ
นั่นแหละแม่ เอาเป็นว่าขายดีแต่ต้องบอกก่อนว่ามันก็ไม่ได้มีกำไรมากเพราะว่าอะไรแม่คือขายเหมือนเอาสังคมอะเข้าใจปะ
ขายดีมาก เฮ้ยโบ
ไม่จริงๆเพราะว่าแกให้เยอะมากแล้วคิดแบบกล่องละสี่สิบสามสิบป้าจำได้ปะ
ให้ของเยอะ ให้เยอะ
แต่ก่อนแต่ก่อนแต่ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
เออสี่สิบสาม
ป้าเรายังบอกเลยนะนะ
ใช่
เอออ๋อ
ที่แม่เขาทำกับข้าวป้าร้านค้า
บ้านร้านค้าน่ะ
ก็เป็นว่าตอนนั้นมันก็เหนื่อยแต่ว่าก็มีความสุขแล้วก็พอขายมาเรื่อยๆขายอาหารตามสั่งอ่ะเราก็มีเปิดแบบออเดอร์จากทางบ้านถ้าเกิดใครเคยเคยสั่งนะที่ที่แบรนด์ชื่อกับข้าวแม่ก็คือมีขายเป็นขนมจีนน้ำยาปูอะไรอย่างเงี้ยชุดหนึ่งอ่ะสองร้อยห้าสิบคือบางคนอ่ะอยู่นวมินทร์อ่ะคือโบต้องขับรถไปเองตอนนั้นอ่ะ
ใช่
อยู่นะว่ามีหน้าสั่งแล้วโบคิดค่าส่งเขาแค่สามร้อยอ่ะสามร้อยแล้วต้องมีค่าทางด่วนค่าอะไรอีกตอนนั้นเรายังคิดเงินไม่เป็นไงแต่พอเรารู้เราก็เริ่มคิดเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
มันมันลำบากอะทุกคนแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองลำบากอะ
ก็สนุกนะ
มันสนุกตอนนั้นน่ะก็เลยรู้สึกว่าแบบเออแต่ก่อนเราก็ผ่านอะไรมาเยอะเนาะกับแม่นี่คือ
โอ้โหแบบ
บุกบ่าฝ่าฟันแล้วต้องตื่นกี่โมงตีสี่ค่ะไปตลาดบางบอน
ไม่ใช่ ตีสอง
เพราะว่าบางทีอะถ้าออเดอร์เยอะมากๆอะต้องเตรียมของแล้วมันเตรียมมันแค่สองคนอะ
สองคนอะ
โคตรเหนื่อยคือ
แล้วโบเป็นคนที่จัดผักสวยมากเลยนะเวลาทำขนมจีนอะ
โบจะเป็นมีหน้าที่จัดผักแม่จะมีหน้าที่ในการแบบทำอาหารแล้วโบก็จะเข้าไปช่วยหั่นหั่นหั่นอะไรอย่างเงี้ยคือทำมาอยู่สองคนทุกคน
ใช่ อ่า ใช่
ตอนแรกอะไม่เข้าใจว่าทำไมเราจะต้องมานั่งทำคือตอนนั้นยังเด็กด้วยไงคือรู้แค่ว่าอยากได้ตังค์อะแล้วก็เวลาไปเรียนก็รู้สึกว่าแบบทำไมเราแม่งไม่มีเหมือนเพื่อนวะทำไมแบบเพื่อนสามารถแบบนัดกันออกไปห้างออกไปเลยอะไรได้เลยแต่อย่างเราเงี้ยพอออกไปเราคิดแล้วว่าแบบ
ค่ารถเท่าไหร่วะค่าดูหนังเท่าไหร่วะค่ากินเท่าไหร่วะเราคิดหมดเลยว่าเราไม่ได้มีใครแบบมานั่ง support ขนาดนั้น
โตขึ้นมาก็คือเข้าใจว่าแม่ก็คือสุดๆแล้วอะแบบช่วยเราสุดๆแล้วในตอนนั้น่น่ะเพราะว่าโบจำได้ว่าตอนนั้นน่ะบอกมาว่าม้าไม่มีเงินเลยม้าก็เลยโอนมาให้ห้าร้อยทั้งนั้นที่ม้าก็ไม่ได้มีนะ
ใช ใช่ มาพยายามขายให้ได้มากที่สุดคือเสาร์อาทิตย์อะลูกค้าเยอะมากจะได้ประมาณพันห้าโอ้โหโคตรดีใจเลยรู้ป่ะ
พันห้าไม่ใช่กำไรนะคะพันห้าคือทั้งหมดหักกำไรแล้วเหลือนิดเดียว
มาจะให้โบห้าร้อยแล้วอีกห้าเรียกอีกพันหนึ่งมาเก็บเอาไว้ลงทุน
คือทุกคน แต่เอาจริงๆตอนนั้นก็สงสัยนะว่าแบบคนคนนึงมันจะสามารถทำอะไรได้เยอะแยะขนาดไหนวะอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็พอโตมาก็เข้าใจว่ามันคือพลังความรักจากหมาจริงๆที่แบ่บ
อ่า ใช เพราะว่าทำทุกอย่างเลยตอนนั้นแบบทำให้แบบให้ยังไงก็ได้ให้แบบให้ลูกมีความสุขให้ลูกแบบได้มีเงินใช้
อืม ก็เอาจริงยิ่งโตก็ยิ่งเข้าใจแหละเพราะว่าพอเราโตขึ้นเราก็เห็นอะไรอย่างก็เข้าใจว่าที่มาทำแบบนี้ก็เพราะว่ารักลูกๆทุ่มเทเพื่อลูกๆทุกคนเลยก็คือในตอนนั้นก็คือแบบคิดว่าเฮ้ยหม่าม้าไหวได้ไงวะทำหนักขนาดนี้บางทีคือแกแทบจะไม่ได้นอนเลยเนาะแกตื่นแบบ
อืม อืม ตีห้า
ตื่นตีสองตีสามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนกับทุกๆวันเนี้ยที่โบแบบทำงานหนักมากหรืออะไรมากเงี้ยก็ก็คืออยากตอบแทนเพราะว่าเราก็รู้ว่าเราผ่านอะไรกันมาเยอะเนาะใช่ไหม
จริง อืมใช่
อืม ถ้าเกิดว่าตอนนั้นอะไม่ได้มีหม่าม้าที่แบบเราแบบบุกบ่าฝ่าฟันอะไรกันมาถึงขนาดนั้นอะทุ่มเทให้กันขนาดเนี้ยตอนนี้ก็คงจะแบบไม่ได้โบก็คงไม่ได้มีแรงถีบทุกคนก็จะว่าไม่ได้มีแรงฮึดอะก็คงไม่ได้แบบขยันหนักขนาดนี้เหมือนทุกวันนี้แบบแทบจะไม่มีเวลาเลย
ใช่
อย่าแม่
อืม
อุ้ยลุงน้อย
ไม่ร้องกูร้องเด้อมันสงสารเนาะ
นั่นไงคือโบรู้ว่าหม่าม้านึกถึงตอนไหนคือมันไม่ใช่ช่วงที่แบบขายอาหารตามสั่งเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบช่วงที่แบบพ่อตายมากกว่าพ่อตายแล้วมันมีลูกสามคนไงมันก็เลยต้องสู้ไงสู้กับอะไรหลายๆอย่าง
โลไม่ได้มาคุกคีมากแต่ก็รู้ว่าน้องเหนื่อย
คือคือบทเนี้ยต้องเป็นของโบหรือเปล่า
ไม่ลุงน้อยก็
จริง
แต่ลุงน้อยเห็นใช่
ได้
ลุงน้อย
ไหมล่ะ
ได้เห็นไหม
ลุงน้อยเห็นมาตั้งแต่โบยังเล็กๆไงกำลังใจของม้าที่สุดที่สุดๆก็คือลูกๆลูกๆเป็นแรงบันดาลใจให้ม้าต้องสู้
มันคือพลังแห่งความรักใช่ไหมม้าโบจักรจีอยู่แล้วเนี่ยที่โบต้องพูดคำนี้คือไม่ค่อยได้แสดงความรักกันไงทุกคน
ใช่ อุ้ย
ก็ใช่ไงไม่ค่อยได้แสดงแต่เรารู้ไงว่าเรารักกันไงแม่
ไม่ มาว่าโบกับม้าเนี่ยสนิทกันสุดแล้วนะก็คือเหมือนกับ
แต่มันไม่ได้อยู่เฉยๆแล้วมาบอกมาวันนี้โบรักมานะอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่ไงมันก็จักรจีนิดนึงไงก็เดี๋ยวช่วงนี้เดี๋ยวเป็นช่วงเตรียมของนะทุกคนแล้วก็รำลึกความลงความหลังกันไปร้านของเราไม่ธรรมดาค่ะมีหมูกรอบด้วยในช่วงนี้ขอเป็นช่วงที่แบบ
อ่ะ
เตรียมของก่อน
มาปัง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 
เรามีอะไร
ปัง
ยั่ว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 
มันมันมีหลายขั้นตอนแล้วเขาคิดได้ไงวะ
ยั่วยั่ว
โยแปลว่าร้อนนะคะ
ใส่น้ำเกลือ
ใส่เกลือลงไปรู้ป่าวว่าสูตรเนี้ยพอใส่เกลือลงไปอ่ะมันทำให้หมูกรอบมันพอดีมากอ่ะจิ้มกับน้ำจิ้มแล้ว
มาแล้วน้ำส้มอ่ะโอ้โหไม่ไม่รู้ว่ามันเข้ากันได้ยังไงในน้ำส้มกับเนี่ยเอาพอละไม่จำเป็นต้องร้อนมากให้มันให้มันค่อยๆไปของมันเองตอนแรกนึกว่ามันต้องร้อนมากไงเดี๋ยวเขาจะค่อยๆไปหนูไปตาม
ทำไมอ่ะ
step ของเขาแล้วไฟไม่ต้องแรงตอนแรกไฟไม่ต้องแรงอ่าไปประมาณนี้ค่อยๆทอด
มาแล้วค่ะนี่คือร้านอาหารของเราโหโหแดดใส่ชุดสีฟ้าอย่างนี้คงจะรู้ว่านี่คือวัน
แม่ค่ะ
อ่าเอาจริงๆอ่ะอันเนี้ยขอบคุณหม่าม้ามากที่เลี้ยงพวกเรามาตั้งแต่เด็กๆก็คือแบบขอบคุณอันเนี้ยขอบคุณมาจริงๆไม่ได้แบบพูดไปอย่างนั้นก็คือขอบคุณหม่าม้าที่แบบเออเลี้ยงดูมาแล้วก็ไม่มีอะไรตอบแทนหม่าม้ามากนอกจากก็จะดูแลม้าอย่างดีก็โตขึ้นแล้วก็อยากจะดูแลม้าอยากให้ม้าสบายแล้วก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าทุกคนน่ะรักแม่มากโบก็มีของขวัญตอบแทนความรักความทุ่มเทให้กับหม่าม้าเพราะยิ่งโบโตขึ้นเนี้ยโบก็ยิ่งเข้าใจว่าสิ่งที่หม่าม้าทำอ่ะมันมีความหมายมากจริง
อ่า
แต่ว่าจริงๆเนี้ยรักหม่าม้ามาก รักมากแล้วก็ไม่ต้องน้อยใจชอบน้อยใจแจ้กับเฮียไม่ค่อยแสดงความรักหมายถึงเขารักนะแต่เขาเป็นคนขี้อายแล้วก็แบบห้าวๆไงแต่ว่าอย่างโบอย่างเงี้ยเหมือนโบอยู่กับแม่บ่อยมั้งมันเลยสนิทกันก็เลยแบบกอดหอมอะไรเล่นกันได้
เขารักนะ กอดกันทุกวันกลับมา
เนี่ยปกติ
โอ้ยเดี๋ยวเป็นรอย รักรักรัก
อันนี้อยากจะมอบให้
อืม
แล้วก็อันนี้คือให้ถ้าเกิดว่าโบทำอะไรผิดไปก็ขออภัยด้วยนะมามี
ขอบคุณนะ จ้าขอบใจจ้า
แล้วก็ขอให้มามีอวยพรด้วย
ก็ขอให้โบประสบแต่ความสำเร็จที่สิ่งที่โบทำทุกวันนี้ขอให้มันดีอยู่แล้วเพียงแต่โบ มันไม่มีอะไรที่ได้มาแบบ เราไม่ได้เหนื่อยหรือว่าอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นสิ่งที่โบทำอยู่เนี่ยมาเห็นมามองแล้วว่า มันโอเคแล้วโบต้องสู้ต่อไปความสำเร็จมันมันอยู่ข้างหน้าโบทำอะไรก็ขอให้โบสู้สู้อย่าท้อไม่ว่าสิ่งอะไรทั้งนั้นเราต้องผ่านมันไปได้
สาธุ
มันจะต้องผ่านไปแบบสวยงามด้วย นะโอเค
แล้วก็อันนี้คือจะบอกว่าแม่ต่อให้ให้อะไรแกคือแกค่อนข้างที่จะชอบแบรนด์รังนกแบบ สุดๆนี่เลยหม่าม้าแบรนด์รังนกแท้ Emperor สูตรรวมสมุนไพรค่ะ
โอ้
ตัวใหม่เลยนะคือพรีเมียมมากๆปกติเราจะเห็นเป็นแบบแบรนด์รังนกเฉยๆใช่ไหมแต่อันเนี้ยเขารวมสมุนไพรเข้าไปด้วยโบเลือกเพราะว่าเขาเป็นรังนกแท้ผสมถั่งเช่าโสมแล้วก็เห็ดหลินจือที่สำคัญนะคะเวลาหม่าม้าเหนื่อยใช่ปะก็กินแบรนด์รังนกเย็นๆก็จะทำให้หม่าม้าเนี่ยรู้สึกสดชื่นแล้วก็มีพลังเพิ่มขึ้นด้วยช่วยคลายความเหนื่อยล้าของหม่าม้าแล้วก็ช่วยบูสต์พลังแล้วก็ช่วยเสริมภูมิคุ้มกันด้วยสำหรับเพื่อนๆก็คือถ้าเกิดยังไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้แม่อย่างเงี้ยโบก็แนะนำแบรนด์เนาะเพราะว่าแบรนด์เนี่ยเขายังมีสินค้าที่เหมาะสำหรับคุณแม่ให้เลือกอีกมากมายมากๆเลยทั้งเป็นกระเช้าแล้วก็ชุดของขวัญเพื่อตอบแทนคุณแม่แล้วก็ยังช่วยดูแลสุขภาพของคุณแม่ด้วยอ่ะมาม้ายังไม่พอนะคะเขามีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะเพียงซื้อสินค้าแบรนด์รังนกแท้มูลค่า
ใช่อืม
สามพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทขึ้นไปนะคะรับฟรีชุดจานชามสุดพิเศษมูลค่า หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาทที่ห้างทุกสาขาสวยๆแบบนี้เลยค่ะเดี๋ยวขึ้นให้แบบนี้เลยก็ถ้าเกิดว่าใครไม่รู้ว่าวันแม่ปีนี้จะซื้ออะไรก็นี่เลยค่ะของทั้งหมดตรงนี้สามารถเลือกได้เลย
ใช่ค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราไปเปิดตามสั่งกันไป่ค่ะแม่ไป
ใช อ่า
และตอนนี้คือ แม่คือแบบรีบมากเพราะอะไรรู้ป่ะแทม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  สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วเหมือนยังไม่ได้ทำบุญบ้านวันนี้หนูจะมาเปิดอาหารตามสั่งอยากกินไหมคะ
อยาก
โอ้ชอบมากเลยอ่ะหนูจะเชิญมาทุกคลิปเลยสั่งอะไรคะคนแรกเลยค่ะ
เอาเลยพี่เดียวอะไรคะ
ใครที่รีบใครที่รีบ
ผัดกะเพราอะไรคะ
ป้ารีบใช่ไหมเอากี่กล่องเอากี่กล่อง
อ่าให้ป้าก่อนค่ะ ปลากระเพราหมูกรอบค่ะ
มันมีหมูกรอบหมูสับเอาแล้วหมูหมากระไก่อยู่ไหน
เดี๋ยวหยิบมาให้เดี๋ยวหยิบมาให้ผัดกะเพราหมูกรอบเอาเอา
อ่ะกะเพราไก่กะเพราหมูกะเพราหมูกรอบ
กะเพราหมูกรอบค่ะ
ขอขอที่จดได้ไหมคะกะเพราหมูกรอบไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวจำเองกะเพราหมูกรอบเอาไข่ดาวไข่เจียวไหมคะ
จับได้เลย
ไข่ดาวหนึ่งใบ
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวจ้ะแม่
กะเพราหมูกรอบเหมือนกันไข่ดาว
แหม
กะเพราหมูกรอบไข่ดาวสองค่ะทุกคนกินกะเพราหมดเลยเหรอจ๊ะมีอย่างอื่นด้วยนะจ๊ะ
จ้าจ้าจ้า
อ่ะเดี๋ยวหนูบอกมี
เอาข้าวผัดดีกว่าเออไม่เหมือนใครดีอ่ะ
อ่า ข้าวผัดอะไรคะ
ข้าวผัดหมูค่ะ
ข้าวผัดหมูค่ะคนแรกสั่งอะไรนะคะลืม
กะเพราหมูกรอบ
ได้เดี๋ยวหนูเดี๋ยวหนูว่าใหม่กะเพราหมูกรอบก่อนคือเราก็ไม่ได้จะจำได้ มาจ้ามาจ้า
เอา คือหมูกรอบมีแค่นี้นะใครจะแย่งกัน
โบชอบที่โบมีเพื่อนๆแบบเป็นแบบ
เออเรียกแล้วมาเห็นไหม
ป้าป้าเขาน่ารักมากเลยอะ
คือชุดเดิมอ่ะ
ไม่งั้นหนูไม่รู้จะเล่นกับใครเลยนะจ๊ะ
น้อยเปิดน้อยเปิดสุดยัง
มีเพื่อนเล่น
เล่นเล่นกับป้าเนี่ยแหละเล่นกับพวกป้า
เอาสุดเลย เอาสุดเลย
นี่พวกป้าคนเดียวนะโบอันนี้มันเป็นเด็กอยู่นะ
ได้เลย
จริงเหรออายุอะไรอ่ะ
เท่าไหร่
ห้าค่ะ ตีโอ้โหโตมาก
ห้า มสี่มสี่มสี่
มสี่
พอเปิดเพื่อนมันเห็นคลิปว่าเพื่อนแกไปบ้านที่โบได้ไง
จริงเหรอ
เพื่อนไลน์มาถาม
บ้านเดียวอยู่ใกล้ๆกันโอ้ขอบคุณนะคะอันนี้คือออเดอร์แรกก็คือเป็นกะเพราหมูกรอบไข่ดาวสองกล่องคือลูกค้าเรามาแบบตั้งแต่เรายังไม่เปิดร้านอะ
เออ ก็บอกให้บอกเวลาเขาไงไม่เป็นไรเขารอได้
ทุกคนรู้ป่ะเราไม่ได้อัดคลิปนะอันนี้คือชีวิตเราเลยนะเนี่ยข้าวมีน้อยนะจ๊ะแบ่งๆกัน
มีถุงอีก
เอาหุงอยู่เหรอ
ไม่หมดไม่เลิกวันเนี้ย
อ่ะสองกล่อง
ก็ใส่พอประมาณไงกินจริงจังเลยอ่ะ
แม่ว่าลูกค้าเหรอ
อืม
แล้วคือเวลาทำพวกแบบอาหารตามสั่งต้องเป็นอย่างนี้นะต้องเป็นแบบกระทะแบบนี้เท่านั้นนะมันจะแบบมันจะม่วนมาแล้วจ้าลูกค้ามาเต็มร้านแล้วเร็วแม่ทำตัวยุ่งๆหน่อยเร็วๆ
เจอแบบนี้ ทำตัวยุ่งยุ่ง
มีใครเอาไข่เจียว
ไข่ดาวเหอะมันยุ่งไข่เจียว
ลูกค้าเข้าร้านทีห้าคนอ่ะนี่เราก็ยังไม่ได้กินข้าวกันเลยแม่พวกขอกินไข่ดาวฟองหนึ่งได้ปะ
ดูดิ มึงอย่าเพิ่งยุ่งให้ลูกค้าก่อน
แรงเกินบางทีอ่ะมาเยี่ยงซื้อกันอยู่
โอเคขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
สวัสดีค่ะทานข้าวไหมคะ
กินไหม ถ่ายอีกแล้ว
วุ่นวายทุกวันหนูชอบวุ่นวายค่ะเอาหมูกรอบจ้ะไปแล้ว
โบเดี๋ยว มันเป็นอย่างนี้นะ
เอาเผ็ดไหมจ๊ะ อ๋อ
ไม่เผ็ด มาโบโบปู
สองกล่องนะ
ปู เออสองกล่องเลยไม่แล้ว สองกล่องเลยจบ เฮ้ย
เอาให้
ช้อนตักไหม น้ำมันหน่อยมีป่ะน้ำมันหน่อยเอาเทมาหน่อยเร็ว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 
อร่อยแน่
สองกล่องสองกล่อง พอ
เจ๊ง แล้วสมัยก่อนอะฉุนๆแบบเนี้ยแต่อยู่อัดอัดอยู่หลังบ้านอะ
โอ้โห
เอาแล้วลูกค้าเอาแล้ว
นี่ของจริงนะไม่ได้ของปลอมนะ
เอา
อันนี้ผัดจริงจังมากเลยนะเนี่ย
น่ากินมากอะพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
แบ่งไปสองกล่องใช่ไหมเหรอ โหน่ากินชิบหาย
ถ้าแม่โยนกระทะได้จะดีมาก
โห
ไปจ้านี่ป้ากินแล้วป้ากินแล้ว
ปิวแล้วมึงกู
เอาถ่ายป้าเร็ว อ๋อป้าเอากลับบ้านไม่ป้านารากินแล้ว เป็นไงจ๊ะ
อร่อยลูก
เอาดีๆป้า
อร่อย
ให้อีกทีนึง
อร่อยค่ะ
เออ หิวข้าวอ่ะ มาเร็ว
อะไรนะป้า
ลูกค้าเรามาเฮียมานี่เร็ว โอ้ยเจ๊มานี่เร็ว
ไปไหน
เร็ว
หมูน่ากินชิบหาย
อันนี้กินหกสิบจ้ะ
อ่ะ
สวัสดีจ้าอาหารตามสั่งจ้ามาจากไหนจ๊ะ ทำดีๆห้ามห้ามเกยแบบนี้ทำดีๆทำสำรวมอย่างนี้ครับอย่างนี้ทำอย่างนี้เป็นลูกค้าเออเอาอะไรครับ
เอากะเพราปลาหมึก
อ่ะกะเพราปลาหมึกหนึ่งเอาอะไรคะ
กะเพราเนื้อควายกะเพราเนื้อควาย
กะเพราเนื้อควาย
ไม่มีไม่มี
เนื้อจะแรงตลอดวะ
เอาวันนี้กินมังค่ะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะวันนี้เอาไอ้นี่แบบข้าวผัดไข่ได้ไหม
ได้ได้สั่งเฮียดูดิ
ถ้าไม่ตามสั่งก็เลิกขายไปเลย
เลิกขายดีกว่า
ตามสั่งแล้วพูดทำไมว่าตามสั่ง
จะเอาอาหารมังบอกไม่มีงั้นอย่าตั้งชื่อว่าตามสั่ง
มีมีจบ
ไปตั้งชื่อว่าตามใจฉันเถอะ
เออไม่ต้องมาพูดตามสั่งได้ป่ะ
อย่ามาพูดเลย
ไปไกลป่ะ
เพชรไปเอาปืนมา
อุ้ยอุ้ย
เกรงใจป้าป้าป้าแก้วขอบคุณนะคะ
เดี๋ยวมาใหม่
ป้ามาอีกได้นะ
บิวบิว
อันนี้รอแป๊บนึงนะเพราะว่าแก๊สมัน
คือการที่จะทำข้าวผัดเนี่ยถ้าใช้ไข่เป็ดเนี่ยมันจะสีสวย อันนี้ของคนคนเดียวเหรอ
สองกล้อง
อ๋อร้านนี้ใช้ไข่เป็ดนะคะ
รสชาติมาที่หนึ่ง
มาจากข้าวผัดจ้ะ
หมดเลยโอ้โห ล้างแล้วนะป้า ผักล้างแล้ว
แล้วเราร้อนตัวจ้าแล้วเราร้อนตัวจ้า
มาโห
ขอชิม
ค่อยๆกินไปเลย
โอ้โหของใครอ่ะใครเป็นเจ้าของอันนี้นะพูดด้วยคำเดียวมีมะนาวหนึ่งซี่ว่าไม่มีน้องไม่เป็นไร ข้าวผัดหมูกรอบ
อยู่ไม่ได้เพราะไอ้ผัดกะเพรานี่แหละ
บอกลูกค้าเลือกสั่งผัดกะเพราก่อนผัดซีอิ๊วแม่ดูเน็ตของแม่เลยป่ะผัดซีอิ๊วมาบอกของผัดซีอิ๊วผัดซีอิ๊วไข่เป็ด ผัดกะเพราแม่ผัดกะเพรากุ้งอ่ะ ม้าถ้าหม่าม้ายกแล้วโยนได้นะ
ไม่ได้เดี๋ยวหก
อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อยอร่อย
เขาจะไม่
ไป
อร่อยมาก
ไม่เดี๋ยวไม่มีกะเพราแล้วไม่มีกะเพราแล้วตายแล้วลูกค้าเราแม่ มาเลยมาเลย แม่สั่งกะเพราแค่นั้นพอ
อุ้ยขอโทษค่ะไม่เป็นไรจ้ะ อร่อยก็อร่อย เอาลุงน้อยเสร็จแล้ว
กินกันมาแล้ว
ไม่ต้องมาเกรงใจ
อ่ะ เปิดไหม กะเพราอีกแล้วเหรอ
ใครสั่งกะเพรา
คะน้า
คะน้า
เต็มตัวจ้า หนูไปพัดให้อยากกินอ่ะเฮ้ยไม่มีใครถ่ายลุงน้อยเลย แล้วมานั่งกินอะไรคนเดียวเหรอจ๊ะอันนี้คืออะไรนะ
กะเพรากุ้ง
กะเพรากุ้ง
พริกแห้งกับพริกสดมาผสมกัน
กลายเป็น
หอมเนาะ
ถามจริงๆนะป้า
อร่อยมาก
อร่อยไหม
เผ็ดไปหน่อยลูก
จริงเหรอป้า
จริงสิลูก
โอ้โหอร่อยเนาะ สุดๆไปเลยอ่ะเรายืนพัดให้
น้ำหมูกรอบเหรอ เอาจ้ะมันจะเอาหมดไหมล่ะ
ครึ่งเดียวก็พอแล้วมาม่า
มันไม่มีแล้ว
ไม่แม่ใส่หมูสับเพิ่มไปให้น้องป่ะเอาหมูสับหน่อยไหม
ไม่เอาผิดสูตร
ต่อไปเลยฮะ
เอา หมูกระเทียมค่ะ
ได้ห
หมูเลยฮะ หมูกระเทียมต่อไป หมูสับข้าวอ่ะ
ฮะ ได้เลยลูก
แรงกว่าเรา
มาม่าไปไหน
มาหนีแล้ว
ยกยก
ลูกค้าอยู่ไม่ได้
อร่อยอร่อยดี
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
มันน่ากินน่ากิน
เอาไป
ไม่กินแต่ข้าวอ่ะ
อร่อยไหมจ๊ะเอาตรงๆจ้า
หลังจากรอมาสิบชั่วโมง
รีวิว โอเค
คุ้มคุ้มกับการรอมาก
อร่อยรีอร่อยรี
อร่อยมาก
อร่อยเลย
อร่อยจริงๆรสชาติมันเป็นยังไงจ๊ะมันนัวไหมหมูกรอบคือหมูกรอบอ่ะโอเคน่าจะอร่อยจริงไปนั่งโต๊ะได้เลยจ้ะห้ามไปไหนนะจ๊ะนั่งโต๊ะตรงนั้น อ๋อ อร่อยมากเค็มอร่อยเค็มอร่อยเค็มอร่อย
โอเค
อร่อยมาก
เพราะว่าเค็ม
เจ๊แมวที่ขอกลับบ้านแล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ ลูกค้าหนีแล้วได้เลยได้เลย ได้เลยค่ะขอโทษด้วยนะคะ ลูกค้าเตรียมกลับบ้านแล้ว
มันฉุนกันทนไม่ไหว
แค่หนูก็ทนไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยขอบคุณนะคะ ค่ะ อุสาธุค่ะ โอ้สาธุอย่าไปรีวิวให้หนูไม่ดีนะจ๊ะ สุธีเอาอะไร
เอา หมูกระเทียมแล้วก็คะน้าหมูกรอบ
เอาใหม่ คะน้าหมูกรอบจ้ะ
เอาผัดซีอิ๊วพิเศษ
เอาผัดซีอิ๊วพิเศษจ้ะ
บวกไข่ดาวสองฟองฮะ
แม่ด่าสิลูกค้าคนเนี้ย ต่อไปเป็นผัดซีอิ๊ว หมูเริ่มเขียวแล้วจ้า
เฮ้ยอย่าพูดเด้
ไม่สาม
ก็รู้แล้วมันเยอะแล้วไง เดี๋ยวมันผัดยาก
ไปเอากระบองมา
ไม่มันผัดเยอะแล้วมันผัดยากเออเน้นเส้น
โบชอบที่เพื่อนๆเขาพร้อม support เขาเสมอ
เขารู้
ใส่ให้มันมีกลิ่น
เอาไข่มาไข่เป็ดอ่าไปใส่ไปเรื่อยๆไข่ไก่สลับกัน
พอหลังๆคลิปจะเริ่มรีบแล้วเริ่มเก็บร้าน
สลิบสลับสลิบสลับ
สลิบสลับ
สลิบ
เอากี่กล่องนะ
สามซองไอ้สามกล่อง
สามกล่องโอ้โหเส้นใครซื้อสวยจังอันนี้น้ำปลานะไอ้น้ำน้ำตาลทรายนะไอเนี่ย
แกกลัวเลยคิดว่าเป็นผงชูรส อ๋อมีมะเขือเทศไปอันนึง
มะเขือเทศไปหนึ่งอัน แถม
<laughs> ฮะ
ก้านไม่มีเลยอ่ะ
ก้านไม่มีเลยเหรอ
เปล่ากัดใครกินจ๊ะ ไม่ใช่ปลากิน
ถามไปอย่างนั้นแหละ ก้านไม่มีเหรอ
ป้าป้าถามก้านไม่มีเลย
พอ
ถามเพื่อ
ถามเผื่อเพื่อนเพื่อนไง
แม่ก็เอามะเขือเทศออกก็ได้มั้ง
กินมะ กินมะเขือเทศไปด้วยนะไม่เป็นไรกินได้
นี่รู้ป่าวว่า
อ่างั้นผัดผัด
ผัดซีอิ๊วแม่เป็นผัดซีอิ๊วที่โคตรอร่อยนะ
โอ้ย
อือหือ เค็ม
เอาละครับ
นี่ใส่พริกป่นไหม
อืม
ร้อนมาก
โคตรอร่อยโหอร่อยมาก
เนาะผัดซีอิ๊วแม่คือที่สุด
อืม
พาลูกค้าไปนั่งกิน
ขอบคุณค่ะ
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 เจอกันใหม่เจอกันใหม่
แล้วไปพร้อมกันด้วย
อ่าอยู่ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะครั้งหน้ามาอุดหนุนกันนะนี่นี่ป้าป้าแบบบ๊ายบาย
บายค่ะ
บ๊ายบาย
เดี๋ยวมีแล้วก็มาเรียกอีกนะคะ
ไปแล้วลูกค้าเราเงียบเลยร้านเรา ก็คือสนุกสนานเฮฮานะคะเป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลย
เรื่องในวันแม่เราก็ให้แม่ได้รื้อฟื้นความหลังสักหน่อยนะคะก็
ใช่ชอบเลยอ่ะ
เอาว่าถ้าเกิดว่าใครอยากจะมอบของขวัญให้แม่ก็แนะนำว่าเป็นกระเช้าแบรนด์หรือว่าเป็นสินค้าของแบรนด์ก็ฝากเป็นกระเช้าแล้วก็เป็นชุดของขวัญว่าเป็นสินค้าที่เหมาะกับแม่มากๆก็ใครอยากที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับคุณแม่นะคะก็แนะนำเป็นแบรนด์เลยค่ะถ้ายังไม่รู้ว่าจะมอบอะไรนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
ประมาณนี้สนุกสนานไหมคะ
สนุกมากเลยได้กลับมาทำอาหารแบบอีกครั้งหนึ่ง
แล้วรู้ป่าวเซอร์ไพรส์คืออะไรวะร้านเนี้ยเราตั้งให้แม่ถาวร เปิดตลอดไป อ่ะพี่กินเลยนะ
มันเหลือไงก็รีบทำให้หมด
ข้อหมูฮะ
มันเหมือนข้าวผัดแต่ใส่เส้นเนาะ อ่ะพี่บอกทำไมต้องเป็นกูนี่ฝีมือโบร้อยเปอร์เซ็นต์นะพี่อร่อยบอกอร่อยนะ
ทำไมอร่อยอ่ะ
ไม่อร่อยบอกอร่อย เป็นคั่วไก่ที่อร่อยที่สุดในตำนานนี้
พี่ทีชิมไหมฮะ
ร้อยปีป้าโบ
ร้อยปีค่ะ
ฝือเลยนะ
อ่ะพี่ครับ อ่ะพี่ครับเด็กชายคนนั้นดูง้อยเงาครับ
ใส่ผักใส่ผัก
คั่วอะไรนะ
หมู
อ่ะพี่กินผัดซีอิ๊วแล้วกัน เชี่ยพี่บอกเชี่ย
จืดฮะจืดฮะ
คัดหยิบใบเราออกมา และในตอนนี้นะคะเรากำลังจะเอากะเพราโคตรพริกนะคะไปให้พี่ชายเรา
โอ้โหกะเพราปลาหมึกกูลืมไปแล้วเนี่ย
คือไม่เคยนึกถึงเลยทำให้คนนู้นคนนี้แล้วเมียล่ะ
กะเพราปลาหมึกโอ้โห
ฝีมือโบนะเนี่ย
ไอ้โบเป็นคนที่ทำกับข้าวอร่อย แกล้งอะไรกูเหมือนกัน
ให้โบชิมก่อนสิอ่ะให้โบกินด้วย
กินด้วยถ้าไม่งั้นเฮียไม่กินละเอาดีๆแกล้งอะไรบ้างถ้าไม่ไม่งั้นเฮียไม่กิน
โบใส่ไซยาไนด์เข้าไป
อยากให้เฮียตาย
อร่อยจริงป่ะถามจริง
อร่อยอร่อย
แล้วถ้าเฮีย
มันเป็นคนที่มีเขาเรียกว่ารสมือ
แม่สอนแต่เด็กรู้ป่ะ
มันเป็นคนที่ทำอาหารอร่อย
โบเป็นคนอยู่กับแม่มาตั้งแต่เด็กเลยเว้ย ถามจริงอร่อยจริงๆป่ะไม่ต้องแบบอีติ่งอวยเลย
อีกนิดเดียวรสชาติถึงแม่สำหรับคนที่กินมันผ่านนะอร่อยรสชาติดีหอมกระทะแต่ถ้าเป็นแม่เขาจะมีรสมือที่แบบเข้มข้น
งั้นก็ไปกินของแม่ก็ไปกินของแม่ก็ไปกินของแม่
งั้นก็มึงก็กลับบ้านไป
ไปแล้วค่ะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ค่ะเฮียทำอะไรให้ตลกสักหนึ่งอย่างหนึ่งสองสาม
โบ๊ะโบ๊ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย อุ้ยคนคนอย่างนี้แหละหน้าเตะ
มันเห็นใครใส่ชุดนักศึกษาไม่ได้เลย
เที่ยวก้นหน้าเตะ
อุ้ยไม่อายกลัวกลัว
ไม่กลัวหรอก
อุ้ย